ไฟดูดคน 3 ทดสอบโดยการสัมผัสจริง หรือจับจริง คลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบ เพราะถ้ามีข้อผิดพลาดขึ้น จะทำให้เสียชีวิตได้ การจะดูคลิปไฟดูดคนตอน 3 ให้เข้าใจ จะต้องดูคลิปไฟดูดคนตอน 1 และไฟดูดคนตอน 2 มาก่อน จึงจะเข้าใจมากขึ้นครับ
การสัมผัสคนที่โดนไฟดูดอยู่ แล้วเราจะโดนดูดไปด้วยหรือไม่ ตรงนี้ก็คือการทดสอบที่ไฟบ้าน 230 โวลต์ การสัมผัสถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุดก็คือสัมผัสด้วยมือเดียว แต่ถ้าเราจะต้องสัมผัสถึง2มือ ก็จะต้องประสานให้ชิดติดกันมากที่สุด เพราะว่าถ้าเราสัมผัสห่างอย่างนี้ จะเกิดแรงดันตกคร่อมที่มือของเรา และจะทำให้ไฟดูดเราแรงขึ้น แต่ถ้าเราสัมผัสใกล้ๆชิดกันมากที่สุดโวลต์ตกคร่อมที่ตัวเราก็จะน้อยลงทำให้ไฟดูดเราได้น้อยลง หรือดูดเราไม่ได้เลย แต่การสัมผัสนั้นเราจะต้องใส่รองเท้า ถ้าไม่ใส่รองเท้า เราจะถูกดูดติดไปด้วย หรือเสียชีวิตไปด้วยกัน ให้ใส่รองเท้าไว้ก่อนที่จะทำการช่วยเหลือ หรือสัมผัสผู้ที่โดนไฟฟ้าดูด หลังจากนั้นผมจะต้องทำการเช็ครองเท้าด้วยหลังมือหรือหลังนิ้ว ถ้าสัมผัสลงไปแล้วมันไม่ดูดเรา ก็แสดงว่ารองเท้าเราใช้ได้ ตรงนี้เปรียบเหมือนเสมือนคน มือหนึ่งจับสายไฟเส้นที่มีไฟคือสายลาย อีกมือหนึ่งจับสายไฟที่ไม่มีไฟคือสายนิวทรัลหรือสาย0โวลต์สายเป็นกลาง แรงดันไฟตกคร่อมจะอยู่ที่ระหว่าง2สาย 220 โวลต์ ความยาวของคนจำลองที่จับตอนนี้ก็คือ 40 เซนติเมตรช่องละ 10 เซน ผมจะทำการเปิดไฟเข้าไป จากนั้นผมจะสัมผัสด้วยมือหนึ่งก่อน รองเท้าใช้ได้โอเค ผมจะจับอย่างนี้ ไม่ดูดครับ ผมจะสัมผัสตรงใกล้ที่สายนิวทรัลนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มขยับห่างออกไปเรื่อยๆดูว่าดูดหรือไม่ครับ โอ้ดูดครับ โอ้เริ่มดูดครับ ดูดครับ ผมมาถึงตรงนี้มันดูดปึ๊ดเลย กระแสที่ดูดผมตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 100 ไมโครแอมป์เป็นกระแสที่อันตรายนะครับ เพราะมันจะพุ่งเข้าหัวใจโดยตรง ถ้าสัมผัสด้วยมือเดียว ผมเข้าไปหาเส้นลายเลยนะครับ ไม่รู้สึกถึงไฟดูด มือหนึ่งผมสัมผัสที่ใกล้บริเวณสายนิวทรัลแล้วก็ค่อยๆอ้าออกไป ดูดครับดูดโอ้ ดูด ถ้าห่าง35เซน10 20 30 35เซน ถ้า35เซนดูด ไฟที่ดูดผมตะกี้นี่นะครับที่ผมสัมผัสที่บริเวณนี้แล้วมาแตะที่บริเวณนี้ ห่างประมาณ35เซนรับรู้ถึงไฟดูด ไฟที่ดูดที่ผมรับรู้ได้น้อยๆก็คือ เริ่มต้นที่100ไมโครแอมป์ตะกี้ที่ดูดก็น่าจะมี300ไมโครแอมป์เพราะดูดรู้สึกได้อย่างชัดเจน ไฟมันก็จะดูดผ่านหลังมือเข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็มาผ่านหัวใจของผมตะกี้นี้ เสร็จแล้วก็มาทะลุออก มือ ข้างนี้ แล้วก็มาครบวงจรที่หลังมือข้างนี้แบบนี้ครับ ซึ่งมันผ่านหัวใจอันตรายการสัมผัสแบบนี้อาจทำให้ผู้ช่วยเสียชีวิตได้แม้ว่าใส่รองเท้าก็ตาม แต่ถ้าเราจับชิดกันมากที่สุดม้วนตกค่อมน้อยก็คือระยะที่ไม่ถึง35เซนในการทดสอบนี้ หมายความว่าเราจะต้องทำการสัมผัสด้วยหลังมือก่อนถ้ามันดูดเราจะกระตกกลับปลอดภัยไม่ติดแต่ถ้าเรากำถ้าเราจับอย่างนี้เลยมันเกิดดูดและกระแสมากพอมันจะทำให้เรากำติดกับคนที่โดนไฟดูดและจะทำให้เราเสียชีวิตไปด้วยถึงแม้เราจะใส่รองเท้าป้องกันแล้วก็ตาม ผมจะแตะไปที่ข้างสายลายก่อนคือเส้นที่มีไฟนะครับเป็นหลักแล้วก็ ใช้หลังมือสัมผัสนะครับว่ามันจะดูดผมที่ระยะเท่าไหร่ ใกล้ๆนี่ไม่ดูดครับ เพราะว่าแรงดันตกข้อมันน้อย ผมจะไปเรื่อยๆ โอ้ดูดดูดดูดครับ ดูดดูด ตอนนี้ดูดประมาณ100ไมโครแอมป์ได้ที่ประมาณ40เซนครับถ้าจับแบบนี้300ไมโครแอมป์ที่ดูดผมตะกี้นี่น่าจะมีประมาณ มันแรงครับแรง500ไมโครแอมป์ได้ครับกระตุก รู้สึกว่าวับเลยตรงนี้ ประมาณ500ไมโครแอมป์นะครับที่45เซน ข้อมูลเขาบอกว่าถ้ากระแสที่ไหลผ่านร่างกายคนต่ำกว่า22มิลลิแอมป์ลงมาเราจะสามารถคลายมือออกมาจากที่เราจับได้ทันแต่ถ้าตั้งแต่22มิลลิแอมป์ขึ้นไปในผู้ใหญ่ เราจะไม่สามารถคลายมือออกมาได้ทัน นั่นก็หมายความว่ากล้ามเนื้อเราจะหดตัวทำให้เรากำติดกับคนที่เราไปสัมผัส แต่ถ้าเราจับชิดโอกาสที่มันจะดูดเราก็จะน้อยลง แต่ถ้าผมสัมผัสอย่างนี้ แล้วตัดฝาง ระหว่างสายลายกับสายนิวทรัล ทดสอบก่อนว่ารองเท้าดีหรือไม่และมันดูดเราได้แรงมากหรือไม่พอที่เราจะสัมผัสหรือจะทำการช่วยเหลือได้หรือไม่ถ้าสมมติเราสัมผัสไม่แน่นมันก็จะดูดเราเบาหรือไม่ดูดแต่เมื่อเราสัมผัสแน่นมันอาจจะดูดเราก็ได้ให้แน่นๆเลยดูดิมันจะดูดไหม ไม่ดูดครับ ผมกดแน่นเลยไม่ดูด ฝั่งนี้ แน่นเลยไม่ดูด อย่างนี้เราก็สามารถจับได้เลยครับ แต่ถ้าเราจับมือเดียวแบบนี้เราจับอย่างนี้ได้เลย มันจะไม่ดูดเราถ้ามือเดียวนะครับ และถ้ามันดูดมันจะผ่านนิ้วนี้นะครับแล้ววิ่งเข้านิ้วนี้นะครับ อ๋อ ดูด มันดูดเหมือนกัน แต่มันจะไม่ดูดเข้าหัวใจมันจะดูดเข้าตรงนี้ผ่านตรงนี้ ครบวงจรมันจะมาครบวงจรกับตรงนี้หมดเลย โดยที่มันจะไม่วิ่งเข้าหัวใจ จับแล้วก็ดึง ปลดเลยครับ จับแล้วเราก็ปลด เนี่ยปลดนะครับ ปลดขึ้นมาเลยครับ อันนี้ผมจับยกขึ้นมาเลย นะครับจับดึงออกมาแล้วครับ แล้วผมก็จะจับดึง แล้วผมก็จะจับ สายไฟดึงออกจากมือ แบบนี้เลย ไปดีครับสัมผัส จับนะครับ ยกขึ้นมา ยกมาจากพื้นเลยได้ไม่ดูด เนื่องจากแรงดันตัวข้อมันน้อย มันแคบ ถึงมันจะดูดมันก็จะดูดผ่านนิ้ว ไม่เข้าหัวใจในท่านี้นะครับแต่รองเท้าเราต้องเช็คแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะดึงปลดออกมา ปลดไฟออกมาครับ จากมือของผู้ที่โดนดูด แบบนี้ ได้ไหมได้กดแน่นๆมันดูดนิดๆจับขึ้นมาเลย ยกขึ้นมา แบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำการปลดไฟ แบบนี้ ก็ดึง
ถ้าจังหวะที่ดึงสายออกมาหลุดแบบนี้ ถ้าสายที่ผมจับนั้นไม่ใช่ฉนวน ถ้าจับเป็นตัวนำไฟฟ้า ก็เท่ากับว่าผมจับสายไฟสองเส้นพร้อมกัน นั่นหมายความว่าผมก็จะถูกมันย่างจนสุก ถ้าผมปล่อยมือไม่ทัน คลิปนี้ผมไม่มีคนคอยตัดไฟให้ครับ ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องจับที่เนื้อหมู หรือไม่จำเป็นต้องจับถูกคนที่โดนไฟดูดก็ได้ เราจับที่สายไฟแล้วดึงออกมาเลย อันนั้นจะปลอดภัยฝ่าครับ เพราะว่าเป็นการจับสายไฟเพียงเส้นเดียว
โอเคไฟก็ไม่ spark แล้ว ฝั่งนี้มั่ง ลองใส่ neutral มั่ง ทำการเช็ครองเท้าก่อน รองเท้าไม่เป็นไร นิ้วมือเรามือที่เราสัมผัสอย่างนี้ไม่โดนดูด แล้วก็จับได้เลยครับ มาอย่างนี้ไฟดูดไหมไม่ดูด ก็จับ ที่สายปลดออกจากมือของผู้โดนไฟดูด แบบนี้ เช่นอย่างนี้ครับ ไม่ดูดเราก็จับได้สัมผัสได้จับได้ แต่ถ้าเราจับสองมือ เราก็ต้องลงไป และให้ชิดกันมากที่สุด อย่างนี้มันก็ไม่ดูด ถ้าห่างมันจะดูด ถ้าห่างเอาป้าดูดถ้าห่างออกไปมันจะดูดครับ ถ้าดูดก็แสดงว่าช่วยไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ไม่ดูดจับได้ห่างออกไปดูดไหมไม่ดูดแนวตัดฝางนี่มันจะไม่ดูด มันจะดูดน้อยน้อยกว่าแนวดิ่งครับ เนื่องจากแนวตัดขวาง แรงดันตกคร่อมมันจะน้อยครับ เพราะว่ามันจะไฟมันจะมาจากตรงนี้ มันจะวิ่งเข้ามาอย่างนี้ครับ แล้วไฟจุดนี้มันก็เปรียบเสมือนเท่ากันหรือใกล้0 โวลต์นั่นเอง มันก็เลยไม่ดูดตรงนี้นะครับแต่ถ้ามาอย่างนี้มันจะดูด อย่างนี้ห่างออกไปมันจะดูดแรงเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ดูด อย่างนี้ไม่ดูดแล้วก็จับขึ้นมาได้ครับเนี่ย จับยกขึ้นมาได้เลย เมื่อเช็คแล้วไม่ดูดเราก็จับได้ ดูดมันได้พอยกขึ้นมาดูดเลย ถ้าดูดน้อยเราจะสามารถปล่อยออกมาได้ แต่ถ้ากระแสตั้งแต่22มิลลิแอม ในผู้ใหญ่จะคลายมือออกไม่ค่อยทันครับ กระแสที่อยู่ผมเมื่อกี้นี้ ที่ผมจับแล้วยกขึ้นมาแล้วมันดูดปุ๊บ ประมาณ300ไมโครแอมป์ครับ ทีนี้มาดูกระแสที่มันวิ่งผ่านที่ผมจับตรงนี้ว่ามันมีเท่าไหร่179มิลลิแอมป์ ผมดึงสาย neutral ออก กระแสจะเป็น0มิลลิแอมป์ไม่ลงดินดังนั้นกระแสจะไม่มีเมื่อผมเอาสาย neutral ออกและเมื่อผมใส่สาย neutral เข้าไป กระแสก็จะอยู่ที่ประมาณ100 ฝ่ามิลลิแอมป์ ทีนี้ผมจะปล่อยไฟเข้าไปที่คนจำลองนอนอยู่บนพื้นพลาสติกหรือพื้นฉนวน กระแสที่เข้ามาที่ตรงนี้ก็จะไม่มีเนื่องจากไม่มีการครบวงจรก็จะเป็น0มิลลิแอมป์ ต่อเมื่อมีคนมาสัมผัสแล้วถ้าคนนั้นไม่ได้ใส่รองเท้ากระแสก็จะไหลผ่านคนที่มาจับหรือมาช่วยแล้วก็ไปลงพื้นปูนถ้าพื้นปูนเปียกน้ำกระแสจะดูดแรงขึ้นอีก5เท่าถึง 1,000 เท่าและจะทำให้ผู้ที่มาสัมผัสคนที่จับสายไฟแล้วนอนอยู่ตรงนี้ทำให้คนที่มาช่วยเสียชีวิตได้และยังทำให้คนที่นอนอยู่บนพื้นฉนวนที่ตอนแรกไม่โดนไฟดูดก็จะโดนดูดตายไปด้วยกันเลยครับทีนี้ผมจะทดสอบในกรณีนี้ว่าถ้าผมใส่รองเท้าแล้วจะจับมันจะดูดหรือไม่ ตอนนี้ผมปล่อยไฟเข้ามาแล้ว220 โวลต์ จะมีไฟ220 โวลต์เข้ามาทั้งเส้นเลยครับ220 โวลต์ทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากมันไม่ครบวงจรไม่มีอะไรดึงไฟนะครับมันก็เลยได้220ตลอดแนวเลยซึ่งคนนี้จะไม่โดนไฟดูดนะครับจะไม่รู้สึกไฟดูดเลยเนื่องจากอยู่บนพื้นฉนวน แรงดันตกคร่อมมันไม่มีคือ220หมดเลยดังนั้นเขาก็เลยไม่โดนไฟดูด การช่วยเหลือวิธีนี้ต้องระลึกอยู่ว่าถ้าพลาดคนที่เข้าไปช่วยก็ตาย จุดไหนที่เราจะแตะเราสัมผัสเพื่อเช็ครองเท้าก่อน ได้ครับได้ครับผมจะลองไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ส่วนปลายนะครับ ดูว่ามันจะดูดผมไหม ไม่ดูดครับ อันนี้ยอมรับว่าไม่ดูดครับ ปลายสุดกับปลายสุดนะครับ กดแน่นๆปลายสุด กับปลายสุด ไม่ดูด จี้ลงไปเลยไม่ดูด ถ้าดูดแล้วจะกำเราก็หลุดโอกาสรอดสูง อันนี้เป็นการเช็ครองเท้าเมื่อเราเช็ครองเท้าจุดที่เราจะจับ จำไว้อย่างหนึ่งว่าเราจับจุดไหนแตะจุดนั้นครับสมมติว่าคนนี้เขาจับสายไฟอยู่ด้านบนนี้ แล้วเราจะเข้าไปช่วย เราก็ควรจะช่วย ให้มันไกลจากสายไฟที่สุดก็คือตรงนี้ อาจจะเป็นขาหรือเป็นมือ แล้วก็สัมผัสตรงที่เราจะจับก่อนครับว่ามันดูดไหม ถ้าไม่ดูดปุ๊บ เราก็จับเลยครับ แล้วก็ดึงออกมา ลากออกมาได้เลยครับจากที่เกิดเหตุ นะครับ อันนี้ไม่ดูด มีไฟนะครับตอนนี้มีไฟอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะเทสแบบ คน นอนอยู่บนพื้นที่เปียก ตอนนี้ผมได้เทน้ำให้เปียกเปรียบเสมือนมีคนมานอนอยู่แล้วจับไฟสองเส้นเส้นลายและเส้นนิวทรัลจะมีกระแสไหลเท่าไหร่300 มิลลิแอม ที่ระยะห่างระหว่างสายลายกับนิวทรัล40 เซนติเมตร เราจะจับจุดไหนก็ต้องเช็คจุดนั้น โอ้ตกใจเลย หลังมือสัมผัสครับ จะสัมผัสดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเราสัมผัสใกล้ๆแบบนี้มันไม่ดูด ให้ชิดกันอ๋อดูดโอ้โหตรงนี้ดูดครับ มันจะเป็นบางส่วนดูดด้วยนะครับ มันไม่ได้ลงรองเท้านะครับเพราะว่ารองเท้าเราใส่ไว้รองเท้าเราโอเค แต่ ความชิด จะต้องโอเคด้วย ถ้าห่างแรงดันต่อความสูงมันจะดูดผ่านหัวใจทันที ให้ชิดเข้าไว้ สัมผัสจุดไหนจับจุดนั้น เราจะจับจุดนี้แล้วก็สัมผัสจุดนี้แล้วก็จับจุดนี้แล้วก็ดึง ทีนี้ผมจะสัมผัสที่น้ำนะ ดูดไหมไม่ดูด ไม่ดูดนะครับ จับจุดไหนเราก็จับจุดนั้นเลยครับ โอ้ดูด <laughs> มันดูดเหมือนกัน การช่วยชีวิตแบบนี้ผมว่ามันลำบาก มันมีวิธีช่วยชีวิตอย่างอื่นเยอะแยะยกเว้นเป็นวิธีสุดท้าย จับมือเดียว ไม่ดูดครับ นี่คือเส้นลายเส้นที่มีไฟเลยครับ ก็จับเลยครับปลด ดึงขึ้นมาเลย แล้วปลด ดึงมือขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วปลดได้เลยครับ ให้ชัดๆ นะ เห็นไหม เห็นไหมครับ ไม่เห็น มุมกล้องไม่เห็น มุมกล้องไม่เห็นเห็นยัง ดูดเหมือนกันโอ้มันดูดมันดูดแล้วก็ปล่อยครับนี้ มันดูดแล้วปล่อย นะครับมันดูดแล้วก็ปล่อยได้มันไม่เข้าหัวใจนะท่านี้ มันดูดปุ๊บแล้วปล่อย เพราะมันไม่เข้าหัวใจ กระแสมันไม่มากพอเมื่อไม่มากพอเราก็ปล่อยทันนะมันไม่ติด นะดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมาช่วยชีวิตได้แล้ว
แต่จะต้องมั่นใจนะครับว่าเราจับสายที่เป็นฉนวน ไม่ได้แตะถูกตัวนำหรือเหล็กหรือสายไฟนี้ชำรุดเราจะถูกดูดเข้าหัวใจแล้วไปครบวงจรกับสายนิวทรัลสีฟ้าซึ่งจะทำให้เราเสียชีวิตได้สูงมากครับท่านี้อันตรายมาก
ดูเนื้อหมูสุกเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นเส้นลายนะครับเส้นที่มีไฟน้ำตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆนะลองแตะดูด้วยมันดูดไหม ไม่ดูด ไม่ดูดครับ220 โวลต์ฮะ220 โวลต์ครับ ปิดไฟก่อน มือหนึ่งจับเส้นที่มีไฟและอีกมือหนึ่งจับเส้นที่ไม่มีไฟ แล้วคนที่ไปสัมผัสโดนตรงนี้นะครับไฟจะดูดแรงมากกว่าที่คนคนนั้นจับเฉพาะเส้นลายเส้นเดียว ผมจะดึงสาย neutral ออก ถ้าจับสายลายเพียงเส้นเดียว มันจะดูดเบากว่ากันเยอะครับ ทีนี้ผมจะดูกระแสที่ไหลเข้ามาเส้นลายเส้นเดียวก่อนครับว่าลงมาที่ คนที่นอนอยู่บนพื้นเปียกจะมีกระแสเท่าไหร่200 มิลลิแอม ซึ่งเป็นกระแสที่รุนแรงมาก ขณะที่คนนี้จับสายไฟบ้าน230 โวลต์แล้วนอนอยู่บนพื้นที่เปียก กระแสไหลผ่านตัวคนลงพื้นปูนไป200 มิลลิแอมซึ่งมันกระแสที่เรียกว่าแทบจะตายได้ในทันทีเลย ปล่อยไฟเข้าไปเลยครับ เช่นถ้าผมจะจับส่วนนี้ ผมก็สัมผัสส่วนนี้อาจจะเป็นปลายมือหรือปลายเท้านะครับ พยายามจับให้อยู่เป็นจุดเดียวกันมากที่สุดหรือใกล้กันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งห่างจะยิ่งมีโวลต์ตกคร่อมทำให้ดูดเราได้นะครับ แต่ถ้าโดดปุ๊บมันจะ กระตุกกลางมือ แล้วก็หลุดออกมา ไม่ สัมผัสนะไม่โดนนะแล้วโดนแล้วก็จับเลยครับจับแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ เนี่ยดึงออกมาเลย ดึงออกมาเลยครับดึงออกมาครับ แรงดีดึงไม่หลุด แล้วก็สามารถปลด โดยการสัมผัสตรงบริเวณที่จะจับเพื่อเป็นการเช็ครองเท้าของเราก่อนว่าโอเคไหมครับช่วยได้ไหม อ่ะไม่ดูดกดแช่แน่นๆเลยแสดงว่ามันไม่ดูดเราจริง ไม่ดูดทีนี้เราก็ช้อนลงเลยครับ อ่ะ มีคำถามว่าโดนน้ำ แล้วไฟจะดูดไหมผมแตะให้ดูก็ลองแตะดูก็ เนี่ยน้ำไม่ดูด เพราะว่า ไฟอ่ะที่วิ่งมาตามผิวน้ำเนี่ยจะถูกดึงลงไปที่ปูน ที่เป็นความต้านทานต่ำฝ่าร่างกายมนุษย์ มันดึงลงไปในปูนเนี่ยแล้วลงดินอ่ะ มันจะดึงได้แรงส่วนขึ้นมาที่มือเนี่ยมันขึ้นมาได้ยาก เพราะความต้านทานของคนมันสูง มันก็เปรียบเหมือนเป็น0 โวลต์ครับ จากนั้นก็จับแล้วก็ คว้าขึ้นมาเลยครับ รองเท้าเราใช้ได้ ยกขึ้นมาเลย โอ้ ยกขึ้นมาเลยครับ แล้วก็จับ ที่สายที่เป็นฉนวนนะครับแล้วก็ดึง ปลดออกมา
ถ้าจับถูกสายตัวนำ คนที่เข้าไปช่วยก็จะตายไปด้วยครับ
สรุป การช่วยคนโดนไฟฟ้าบ้าน230 โวลต์ดูด 1. ตัดกระแสไฟฟ้าเช่นดึงปลั๊กไฟออก สับเบรกเกอร์ลง ปิดเบรกเกอร์ทุกตัวที่ตู้คอน sumer ในกรณีไม่รู้ว่าปิดตัวไหน ถ้าคนโดนไฟดูดในลักษณะยืนแบบนี้ให้ถีบแรงๆ
เฮ้ย มึงทำเจ็บว่ะ
เอาล้มจริงเหรอ มึงล้มจริงเหรอ
กูไม่ได้ล้มมึงดูถลอกเลยอ่ะ
อ้าวแล้วมัน
แล้วกูก็เจ็บด้วยปวดหลังเลยด้วย
อ้าวเหรอ
โอ้ย มึงเนี่ยดูได้ถลอกเลยอ่ะ
แต่ถ้าถีบไม่หลุด ผู้ที่เข้าไปช่วยนั้นจะต้องใส่รองเท้า เพื่อป้องกันไฟวิ่งลงดิน หรือพื้นปูน จากนั้นสัมผัสมือคนที่โดนไฟดูดเพื่อเช็ครองเท้า ถ้าเช็คแล้วมีไฟดูดกล้ามเนื้อเราหดตัวกลับมาอย่างนี้ เราก็ไม่ติดกับผู้โดนไฟดูด ถ้าแบบนี้ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าแตะแล้วไฟไม่ดูดเราสามารถแช่ไว้ได้อย่างนี้เราก็สามารถจับ มือสองมือ
การจับก็คือแตะจุดไหนจับจุดนั้น และการจับด้วยสองมือจะต้องจับให้ชิดกันมากที่สุดเพื่อลดแรงดันตกคร่อมมือของเรา
แต่ขณะจับ จะต้องห้ามมีส่วนที่สองของร่างกายแตะถูกตัวนำไฟฟ้าหรือปูนหรือกราวหรือตัวของผู้โดนไฟดูด จากนั้นก็ดึงออกมา แต่การช่วยในลักษณะนี้ถ้าเกิดข้อผิดพลาดผู้ช่วยเหลืออาจเสียชีวิตไปด้วย
ถ้าคนโดนไฟดูดอยู่ในท่ายืน
ถ้ายืนอยู่แล้วก็ใช้เท้าถีบออกไปแรงๆเราก็จะไม่ติดกับคนโดนไฟดูดครับ แต่ถ้าหากว่าคนนั้นโดนไฟดูดในลักษณะนอนอยู่ ให้ใช้ท่อ PVC หรือไม้ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นฉนวน เขี่ยออก แต่ถ้าหากว่าจะต้องช่วยโดยวิธีสัมผัสก็ขอให้เป็นวิธีสุดท้ายเพราะว่ามันอันตรายผู้ช่วยอาจจะเสียชีวิตไปด้วยถ้าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา ปล่อยไฟเข้าไปเลยครับ เช่นถ้าผมจะจับส่วนนี้ ผมก็สัมผัสส่วนนี้
การตรวจเช็คด้วยหลังมือควรสัมผัสด้วยมือเดียวเท่านั้นเมื่อเราสัมผัสแล้วถ้าไฟมันดูดเราเราจะกำมือโอกาสที่เราจะถูกดูดติดไปด้วยน้อยมาก ถ้าเราสัมผัสด้วยหลังมือแล้วไฟมันดูดเราก็แสดงว่าช่วยด้วยวิธีนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเราสัมผัสด้วยหลังมือแล้วไฟไม่ดูดเราก็แสดงว่ารองเท้าที่เราใส่ใช้ได้ เราก็สามารถช่วยเหลือด้วยวิธีนี้ได้
อาจจะเป็นปลายมือหรือปลายเท้านะครับ พยายามจับให้อยู่เป็นจุดเดียวกันมากที่สุดหรือใกล้กันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งห่างจะยิ่งมีโวลต์ตกคร่อมทำให้ดูดเราได้นะครับ แต่ถ้าโดดปุ๊บมันจะ กระตุกกลางมือ แล้วก็หลุดออกมา สัมผัสนะครับไม่ดูนะแล้วดูแล้วก็จับเลยครับจับแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ เนี่ยดึงออกมาเลย ดึงออกมาเลยครับดึงออกมาครับ แสดง ถ้าเกิดข้อผิดพลาดระหว่างการช่วยเหลือ เช่นขณะถอยหลังรองเท้าหลุด หรือรองเท้ามีน้ำกระเด็นใส่ ถ้าแบบนี้ก็อาจทำให้ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือเสียชีวิตได้
ไฟที่ดูดผมในคลิปนี้เป็นไฟขนาด 100 ไมโครแอมป์รับรู้ได้เล็กน้อย และ 500 ไมโครแอมป์รับรู้ได้อย่างชัดเจน ซึ่ง 100 ไมโครแอมป์ถึง 500 ไมโครแอมป์จะอยู่ในย่าน AC1 ก็คือย่านที่ไม่รับรู้ถึงไฟดูด แต่ส่วนตัวของผมจากการทดสอบในคลิปที่ผ่านๆมา ผมรับรู้ได้ที่ 100 ไมโครแอมป์และรู้สึกชัดเจนที่ 500 ไมโครแอมป์ซึ่งย่านนี้เราจะสามารถปล่อยมือได้อย่างสบาย ส่วนกระแสถ้ามากกว่า 22 มิลลิแอมป์ในผู้ใหญ่จะไม่สามารถปล่อยมือได้ทัน 22 มิลลิแอมป์ก็จะอยู่ประมาณนี้ นั่นหมายความว่าเรามีเวลาปล่อยมือเพียงครึ่งวินาทีเท่านั้น ถ้าภายในครึ่งวินาทีเราปล่อยมือไม่ทัน ก็จะเข้ามาสู่ย่าน AC3 ซึ่งเป็นย่านที่กล้ามเนื้อหดตัวไม่สามารถคลายมือออกมาได้ นั่นหมายความว่าเราจะถูกดูดติดและเสียชีวิตได้ในที่สุด จุดสิ้นสุดของกราฟนี้ก็คือ 10 วินาที ถ้าเลย 10 วินาทีไปก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเข้าสู่ย่านสีแดง ก็คือ AC 4.1 ก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายของเรา และร่างกายที่โดนไฟดูดนั้นอาจไม่กลับคืนสู่สภาวะปกติ และย่าน AC 4.1 จะมีสูงถึง 5% ที่จะทำให้คนโดนไฟดูดหัวใจห้องล่างสั่น สังเกตเส้นนี้จะอยู่ที่ประมาณ 31 มิลลิแอมป์ซึ่งมากกว่าตัวกันดูดที่ตั้งค่าให้ตัดสูงสุดที่ 30 มิลลิแอมป์
ส่วนคลิปนั้นยังไม่จบ ผมจะวางคลิปใหม่ไว้ใน playlist ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ